คนเดียวใช้ได้เก้าอาคมเลยเหรอพี่โหดบักเกินไปหรือเปล่ารวมเหล่านักอาคมที่ใช้ได้หลากหลายอาคมจะมีใครกันบ้างสวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับคลิปนี้ครับเราอยู่กับการ์ตูนเรื่องมหาเวทย์ผนึกมารกับหัวข้อที่ว่านักอาคมคนไหนบ้างสามารถใช้ได้หลากหลายอาคมนักอาคมคนไหนบ้างที่มีอาคมมากกว่าหนึ่งอาคมนั่นเองครับตามที่ทราบกันดีครับผมโดยพื้นฐานโดย basic แล้วเนี่ยนักคุณไสยหรือว่านักอาคมนั้นจะมีเพียงหนึ่งอาคมครับอาคมที่ติดตัวมาแต่เกิดอาคมที่ติดตัวมาแต่กำเนิดนั้นก็จะเป็นอาคมประจำตัวของพวกเขาครับแล้วต้องบอกว่าส่วนใหญ่มันก็จะเป็นแบบนี้นะผมประมาณ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะผม มันจะเป็นอย่างนี้ด้วยกันทั้งโลกคุณไสยอยู่แล้วครับแต่มันก็จะมีบางคนที่มีความพิเศษครับหรือว่ามันมีวิธีมีทริคบางอย่างครับที่ทำให้นักอาคมคนนั้นเนี่ยสามารถใช้วิชาอาคมได้มากกว่าหนึ่งอย่างครับซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมาอธิบายไล่เรียงกันให้ครับว่ามันมีเทคนิควิธีแบบไหนบ้างครับที่ทำให้คนเรานั้นสามารถใช้ได้มากกว่าหนึ่งอาคมแล้วมีตัวละครตัวไหนบ้างที่ใช้ได้มากกว่าหนึ่งอาคมแล้วตัวละครที่ใช้อาคมได้เยอะที่สุดเนี่ย ใช้ได้กี่อาคมนะขอเริ่มต้นด้วยตัวละครตัวแรกเลยครับพระเอกของเรายูจินั่นเองครับอ้างอิงจากคำพูดของสุคุนะครับที่ถือว่าเป็นข้อมูลแบบ official เลยครับยูจินั้นสามารถใช้อาคมได้สองชนิดครับนั่นก็คืออาคมควบคุมเลือดแล้วก็อาคมเทวาคารนั่นเองครับสาเหตุที่ทำให้ยูจิเนี่ยสามารถใช้อาคมได้สองชนิดเลยเนี่ยหนึ่งเลยนะครับผมมาจากการที่ยูจิเนี่ยมีร่างกายที่แบบแสนพิเศษสุดๆนะครับผมยูจินั้นถูกสร้างขึ้นมาโดยเคนจาคุครับทำให้ร่างกายของยูจินั้นเมื่อกลืนกินวัตถุต้องสาปเข้าไปแล้วเนี่ยยูจินั้นสามารถทนทานต่อวัตถุต้องสาปได้ไม่ได้โดนวัตถุต้องสาปครอบงำครับและมันก็กลายเป็นว่ายูจิเนี่ยสามารถดูดซับพลังของวัตถุต้องสาปมาใช้งานได้อีกด้วยครับโดยณเวลานี้ครับตัวยูจิสามารถใช้อาคมควบคุมเลือดได้ครับเป็นอาคมประจำตระกูลคาโมะครับเป็นอาคมที่แบบร้ายกาจมากๆนะมาจากการที่ยูจินั้นดูดซับแผนภาพมรณะหมายเลข สี่ถึงเก้า เข้าไปครับเราก็จะเห็นว่ายูจิเนี่ยสามารถใช้อาคมควบคุมเลือดได้หลากหลายเทคนิคเหมือนกันนะยูจินั้นสามารถใช้เจาะโลหิตได้ครับแต่ในวงเล็บนะผมยังใช้ร้อยรวมไม่ได้นะผมยังไม่ได้มีเวลามากพอที่จะเรียนรู้เทคนิคในการใช้ร้อยรวมนะเลือดของยูจินั้นมีคุณสมบัติในการระเบิดได้ด้วยครับยูจิเคยพ่นเลือดใส่หน้าสุกุนะแล้วก็ทำให้เลือดนั้นระเบิดนะผมแหมทำเอาสุกุนะนี่คือถึงกับงงถึงกับตกใจเหวอไปเหมือนกันครับเมื่อโดนยูจิโจมตีครับและนอกจากนี้ครับคาดว่าตัวยูจิเองเนี่ยก็น่าจะมีเทคนิคในการใช้อาคมเลือดที่มันหลากหลายมากกว่านี้ซะอีกด้วยนะเพราะว่าตามที่บอกไปครับว่าเขาเนี่ยกลืนกินแผนภาพมรณะหมายเลข สี่ถึงเก้า เข้าไปนะผมแน่นอนครับว่าหมายเลข สี่ถึงเก้า เนี่ยมันก็จะมีเทคนิคมีวิชาการใช้เลือดที่แตกต่างกันไปตามแต่ละคนนะนะพูดเสริมถึงเรื่องอาคมประจำตระกูลคาโมะนิดนึงครับคือเป็นอาคมของหนึ่งในสามตระกูลใหญ่เข้าใจไหมซึ่งต้องบอกว่ามันก็มีความร้ายกาจประมาณนึงแหละนะครับเออมันประยุกต์ใช้ได้หลากหลายมากครับทำให้เลือดแข็งตัวได้เอาเลือดมาโจมตีได้ครับเป็นอาคมที่มีอิสระในการใช้นะครับประยุกต์ใช้ได้หลากหลายรูปแบบอย่างมากครับแต่สุดท้ายแล้วต้องบอกว่า เป็นอาคมของหนึ่งในสามตระกูลใหญ่ที่น่าสงสารมากครับต้องบอกว่าตัวละครในการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยมีคนใช้อาคมเลือดนั้นเยอะมากครับผมทั้งคนตระกูลคาโมะเองทั้งพระเอกอย่างยูจิเองครับผมหรือว่าพวกแผนภาพมรณะก็ตามทีครับแต่ละคนที่เราเห็นว่าใช้อาคมควบคุมเลือดได้เนี่ยมันก็ร้ายกาจนะแต่ก็ไม่ได้ร้ายกาจจนถึงที่สุดครับสุดท้ายแล้วเนี่ยยังไงก็ต้องบอกว่ามันยังดูเป็นอาคมที่ด้อยกว่าตระกูลโกโจแล้วก็ด้อยกว่าอาคมของตระกูลเซนอิงอยู่ดีนะครับและคือตระกูลโกโจกับตระกูลเซนอิงเนี่ย โกโจนี่แม่งโชว์ของอยู่คนเดียวแต่ว่าเทพจัดตึงจัดนะผมตระกูลเซนอิงวิชาสิบเงานะผมก็เป็นอะไรที่แบบโคตรเทพโคตรตึงนะผมนะอาคมควบคุมเลือดของตระกูลคาโมได้แบบน่าสงสารมากนะอีกหนึ่งอาคมที่ยูจิสามารถใช้ได้นั่นก็คืออาคมเทวาคารครับก็เป็นผลพวงมาจากที่ยูจิเคยกินวัตถุต้องสาบนิ้วของสุกุนะเข้าไปนั่นเองครับยูจิไม่ได้โดนสุกุนะควบคุมร่างครับแต่ตอนนั้นเนี่ยสุกุนะเองมันก็มีความพิเศษครับยูจิเนี่ยยังไม่ได้สามารถที่จะใช้อาคมของสุกุนะได้แบบทันทีทันใดครับแต่มันก็มีการกล่าวแล้วก็มีการเกริ่นเกริ่นมาตั้งแต่ต้นเรื่องแล้วล่ะครับเมื่อสุกุนะอยู่ในร่างยูจิครับท้ายที่สุดแล้วอาคมของสุกุนะนั้นมันจะถูกสลักลงอยู่ในร่างของยูจิที่เป็นภาชนะครับและณปัจจุบันนี้ครับตัวยูจิเองก็สามารถใช้อาคมเทวาคารได้แล้วครับเป็นผลมาจากการที่ยูจิใช้ท่าประกายการจนยูจิตื่นรู้นะและยูจินั้นก็สามารถใช้อาคมเทวาคารแบบเดียวกับสุกุนะได้สักทีหนึ่งครับแต่ต้องบอกว่าอาคมเทวาคารของยูจิก็จะออกแนวแบบน่ารักน่ารักนิดนึงนะผมเป็นกรรไกรมาเลยจ้าจะตัดตรงไหนเป็นกรรไกรตรงนั้นเนี่ยผมไม่เหมือนแบบเป็นกรรไกรเด็กประถมอะ <laughs> เหมือนเด็กประถมนี่จะเอากรรไกรมาตัดกระดาษทำงานฝีมือยังไงอย่างนั้นนะอ่ะแต่ต้องบอกว่าเมื่อเป็นอาคมเทวาคารนะมันก็มีความรุนแรงในรูปแบบของมันอยู่ดีครับอย่างเช่นยูจิเนี่ยเคยพยายามที่จะตัดสุกุนะนะครับผมเออก็ทำเอาสุกุนะเนี่ยเลือดกระฉูดไปด้วยเหมือนกันนะเมื่อพูดถึงยูจิแล้วก็ต้องมาพูดถึงสุกุนะกันต่อเลยครับสุกุนะสามารถใช้อาคมให้เราได้เห็นมาแล้วถึงสองอย่างครับเอาแบบที่เป็น official เลยครับนั่นก็คืออาคมต้นกำเนิดของสุกุนะเองครับอาคมเทวาคารครับกับอีกอาคมหนึ่งเป็นอาคมสิบเงานั่นเองครับสำหรับอาคมเทวาคารอ่ะเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับผมตัวสุกุนะเนี่ยสามารถใช้ฮาจิและก็ไคได้ครับคือต้องบอกว่าไอฮาจิและก็ไคเนี่ยไออาคมประเภทฟันประเภทแร่อะไรพวกนี้เนี่ย <laughs> มันเหมือนจะเป็นอาคมธรรมดานะเว้ยมันก็แค่ฟันก็แค่แร่อะไรแบบนี้ใช่ไหมโอ้โหแต่ว่าพอสุกุนะเป็นคนใช้เนี่ยมันไม่ธรรมดาแล้วครับผมด้วยความแข็งแกร่งของสุกุนะครับระดับราชาคำสาปที่มีความสามารถในการปลดปล่อยพลังเวทและสำแดงอาคมได้ถึงขีดสุดได้แบบโคตรโหดเลยครับผมฟันทีเป็นตายชำแหละทีเป็นยับนะครับผมมันเลยทำให้อาคมเทวาคารนั้นครับกลายเป็นหนึ่งในอาคมที่ใช้โจมตีได้ทรงพลังที่สุดในการ์ตูนเรื่องมหาเวทผนึกมารอย่างไม่ต้องสงสัยไปซะแล้วล่ะครับส่วนด้านอาคมสิบเงานั้นครับก็มาจากการที่สุคุนะเนี่ยแปลงตัวเองให้เป็นวัตถุต้องสาปเอานิ้ววัตถุต้องสาปนั้นยัดปากเมงูมิครับแล้วสุคุนะเนี่ยก็ไปสิงร่างเมงูมินั่นเองครับเมื่อสุคุนะสามารถครอบครองร่างเมงูมิได้ก็ทำให้สุคุนะนั้นสามารถใช้อาคมสิบเงาได้ด้วยเช่นกันครับซึ่งก็เป็นการใช้อาคมสิบเงาที่แบบโคตรโหดครับผมสุคุนะสามารถกำลาบมโห รากะได้เอามโหรากะมาใช้งานได้ครับเอาชิงิงามิตัวอื่นมาใช้งานได้ให้ชิคิงามิมารวมร่างกันกลายเป็นชิคิงามิตัวใหม่ก็ยังทำได้ครับผม กล่าวได้ว่าสุกุนะนั้นครับเป็นผู้ใช้วิชาสิบเงาที่เก่งที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติผู้ใช้วิชานี้เลยก็ว่าได้ครับคือมโหรากะเนี่ยไม่ไม่เคยมีใครกำราบได้มาก่อนนะผมแต่นั่นแหละครับผมสุกุนะเองก็เป็นคนแรกและคนเดียวนะครับที่สามารถควบคุมมโหรากะได้นะเท่านั้นยังไม่พอครับสุกุนะเนี่ยยังเอาความสามารถของมโหรากะนั้นมา combo กับอาคมของตัวเองได้ซะด้วยครับในการเผชิญหน้ากับโกโจเขาให้มโหรากะปรับตัวให้เข้ากับอาคมของโกโจครับแล้วตัวสุกุนะเนี่ยก็ได้ทำการขยายเป้าอาคมของตัวเองเกิดเป็นท่าใหม่ขึ้นมาครับกลายเป็นท่าผ่าโลกนั่นเองครับท่านี้ครับโคตรโหดครับคนโหดๆโดนเข้าไปเนี่ยตัวขาดมาแล้วทั้งนั้นครับผมไม่เว้นแม้แต่กระทั่งโกโจหรือยูตะนะตรงนี้ขออธิบายเสริมนิดนึงครับเราก็จะเห็นอีกหนึ่งวิธีนะครับที่ทำให้เรานั้นสามารถใช้อาคมได้มากกว่าหนึ่งอย่างครับคือตัวเราเองที่เป็นนักอาคมนะครับถ้าทำให้ตัวเราเองเนี่ยกลายเป็นวัตถุต้องสาปนะครับแล้วก็ไปครอบงำร่างนักอาคมคนอื่นเนี่ยเราก็จะสามารถใช้สองอาคมได้ครับอาคมแรกคืออาคมต้นกำเนิดของเราเองครับกับอีกอาคมหนึ่งคืออาคมที่เป็นภาชนะที่เราไปช่วงชิงร่างนั้นมานะแต่ในเคสแบบนี้ครับเราก็จะเห็นว่ามีแค่สุกุนะคนเดียวเท่านั้นครับผมที่ทำให้เราเห็นนะครับเพราะต้องบอกว่าวิธีนี้มันทำได้ก็จริงอยู่ครับแต่ว่ามันจะทำให้ครบเงื่อนไขมันค่อนข้างยากครับเพราะถ้าพูดถึงคนที่มันเป็นนักอาคมแล้วเนี่ยการที่จะพลาดท่าหรือว่าโดนเอาวัตถุต้องสาปมายัดใส่ปากโดนนักอาคมคนอื่นมาช่วงชิงร่างได้เนี่ยโอ้โหเป็นอะไรที่แบบเกิดขึ้นได้ยากพอสมควรครับเพราะนั้นเราจึงเห็นว่าเจ้าเคนจาคุนะถึงแม้ว่าจะมีการรวบรวมวัตถุต้องสาปไว้อย่างมากมายก็ตามทีครับแต่เจ้าเคนจาคุนั้นครับก็จะทำการกระจายวัตถุต้องสาปไปสู่บุคคลธรรมดาทั่วไปครับแล้วหลังจากนั้นก็ค่อยทำการปลุกวัตถุต้องสาปเหล่านั้นให้กลายเป็นนักอาคมจากยุคอดีตฟื้นคืนชีพขึ้นมานั่นเองครับซึ่งเราก็จะเห็นว่านักอาคมจากยุคอดีตเนี่ยแทบจะทุกคนเลยก็ว่าได้ครับอวตารร่างจากภาชนะที่เป็นคนธรรมดาทั่วไปครับไม่ได้อวตารร่างโดยมีนักอาคมเป็นภาชนะนั่นเองครับคนต่อมาครับเคนจาคุน้องสะใภ้ของราชาคำสาปสุคุนะตัวแม่ตัวมัมจ้า <laughs> หลังจากที่เราได้รู้ข้อมูลของเคนจาคุมากขึ้นเรื่อยๆผมก็รู้สึกแบบ <laughs> สับสนอลหม่านกับกับความคิดของเคนจาคุมาก แม่งน้องสะใภ้คนนี้คือการกระทำของมันช่างซับซ้อนเสียเหลือเกินนะเคนจาคุมีอาคมย้ายร่างได้ครับโดยตัวเขาเองเนี่ยจะเป็นสมองครับแล้วเขาก็สามารถเอาสมองนี้เนี่ยไปสิงแล้วก็ไปครอบงำศพของคนอื่นๆได้นั่นเองครับซึ่งก็เป็นเหตุที่ทำให้เจ้าเคนจาคุเนี่ยสามารถดำรงชีวิตอยู่มาได้เป็นระยะเวลากว่าพันปีเลยล่ะครับมีชีวิตรอดมาได้เรื่อยๆย้ายร่างไปได้เรื่อยๆอะไรแบบนี้นะความเจ๋งอีกอย่างหนึ่งเลยคือนอกจากจะไปสิงร่างนั้นๆได้แล้วเนี่ยเคนจาคุยังสามารถใช้อาคมของร่างนั้นๆได้อีกด้วยครับแน่นอนล่ะครับว่าผ่านระยะเวลามากว่าพันปีเนี่ยเคนจาคุที่ สิงนักอาคมคนนู้นทีคนนี้ทีครับคงผ่านการใช้อาคมมามากมายหลากหลายอาคมกันแบบสุดๆแต่ละครับแต่ครั้นี้ครับผมตามข้อมูลที่เปิดเผยมาเนี่ยอ่ะเราก็จะรู้เพียงแค่ไม่กี่อาคมเท่านั้นแหละครับที่เจ้าเคจากุเคยใช้เราเห็นนะยกตัวอย่างเช่นคาโอริอิตาโดริครับเธอคนนี้มีอาคมต้านแรงโน้มถ่วงครับทำให้เคนจากุสามารถใช้อาคมต้านแรงโน้มถ่วงได้ครับแล้วความเจ๋งของเคนจากุเนี่ยเรียกได้ว่าเชี่ยวชาญการใช้อาคมกันแบบสุดๆครับก็มีการประยุกต์ใช้อาคมด้วยนะครับเจ้าเคนจาคุนั้นย้อนอาคมนะเหมือนกับใช้อาคมกลับด้านนะเขาจึงประยุกต์ใช้มากลายเป็นอาคมเพิ่มแรงโน้มถ่วงได้ครับเขาสามารถเพิ่มแรงโน้มถ่วงพื้นที่บริเวณรอบตัวเขาได้ครับใครที่จะพุ่งมาโจมตีเขาครับก็จะโดนแรงโน้มถ่วงเนี่ยกดลงไปครับหรือวัตถุการโจมตีต่างๆนานาที่จะพุ่งมาโจมตีเคนจาคุครับก็จะโดนแรงโน้มถ่วงนั้นกดลงไปจนการโจมตีหรือบุคคลต่างๆเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าถึงตัวเคนจาคุได้นั่นเองครับนับว่าเป็นอาคมที่ถ้าประยุกต์ใช้ในจังหวะดีๆเนี่ยก็เป็นหนึ่งในอาคมที่สร้างปัญหาให้กับคู่ต่อสู้ได้อย่างมากมายเหมือนกันครับเคนจาคุในตอนที่อยู่ร่างเกโทครับเขาก็จะสามารถควบคุมวิญญาณคำสาปได้ครับเป็นอีกหนึ่งอาคมที่ร้ายกาจมากๆครับสามารถรวบรวมกองทัพปีศาจมากมายต่างๆนานาเอากองทัพวิญญาณคำสาปมาโจมตีผู้คนได้อะไรแบบนี้นะเท่านั้นยังไม่พอครับเขายังสามารถใช้อาคมของวิญญาณคำสาปที่กลืนกินเข้าไปแล้วได้อีกด้วยครับโดยเขาเนี่ยเคยใช้อาคมของมาฮิโตะให้เราเห็นด้วยนั่นเองครับแต่ว่าในกรณีแบบนี้เนี่ยมันเป็นการกลั่นอาคมมาใช้ครับแล้วก็จะใช้ได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะนะแล้วก็มาถึงคนสุดท้ายครับผมยูตะครับผมโคตรโหดของแท้นะครับอาคมของยูตะคือสามารถคัดลอกอาคมหรือว่าก๊อปปี้อาคมคนอื่นได้นั่นเองครับพอพูดถึงการคัดลอกแล้วก็ก๊อปปี้อาคมนี้ชัดเจนครับว่ายังไงแล้วยูตะก็จะเป็นคนที่สามารถใช้อาคมได้แบบหลากหลายกันแบบสุดๆนะผมยูตะเคยคัดลอกอาคมและใช้อาคมอะไรให้เราได้เห็นบ้างครับก็อย่างเช่นอาคมวาจาคำสาปของอินุมาคิครับอาคมชิคิงามิที่ยูตะคัดลอกมาจากดาลูปลักดาวาราอาคมนี้เนี่ยจะสั่งให้ชิคิงามินั้นไปโคจรอยู่รอบๆเป้าหมายแล้วก็สร้างความเสียหายใส่ศัตรูนั่นเองครับสุกุนะเองเนี่ยก็โดนโจมตีมาแล้วนะอาคมในการดึงท้องฟ้าผ่านพื้นผิวครับเหมือนกับว่าบิดเบือนมิติอะไรประมาณนั้นครับซึ่งถ้าพูดถึงในท่าโจมตีเนี่ยจะสามารถใช้ท่ากระสุนแหวกอากาศได้ครับสุกุนะก็โดนโจมตีด้วยท่านี้มาแล้วนะโดยอาคมนี้ครับทางด้านยูตะก๊อปปี้มาจากอุโระครับการใช้ท่าฮาจิของยูตะครับก็เป็นอาคมแบบเดียวกับสุกุนะนั่นแหละครับเคยใช้เล่นงานตัวสุกุนะมาแล้วด้วยครับมาจากการที่นิ้วสุดท้ายของสุกุนะเนี่ยยูตะให้ลิกากินเข้าไปครับจึงสามารถใช้อาคมนี้ได้ครับอาคมของนางฟ้ายูตะก็สามารถใช้ได้ครับบันไดยาโขกครับเคยใช้โจมตีใส่สุกุนะแบบตึงๆมาแล้วด้วยนะโอ้สุกุนะมึงโดนเยอะว่ะแต่มึงไม่แพ้สักทีมันจะเก่งไปไหนวะเนี่ย อาคมจีเพนเผด็จศึกครับอาคมนี้เมื่อเข้าเงื่อนไขแล้วเนี่ยจะทำให้ยูตานั้นสามารถหยั่งรู้การเคลื่อนไหวถัดไปของฝ่ายตรงข้ามได้ครับเหมือนกับรู้อนาคตได้นั่นเองนะโดยอาคมนี้ก็จะเป็นอาคมที่ยูตาเนี่ยก๊อปปี้มาจากชาวเบอร์นาร์ดนั่นเองครับแล้วก็ล่าสุดนี่ครับตัวยูตาสามารถใช้อาคมย้ายสมองด้วยครับเป็นการที่ยูตาชนะเคจาคุเสร็จแล้วแล้วยูตาก็ให้ลิกากินเคจาคุครับตัวยูตาก็เลยใช้อาคมย้ายสมองได้ครับแล้วยูตาในตอนที่พลาดท่าพ่ายแพ้กับสุคุนะครับผมยูตาแบบกำลังจะตายแล้วครับผมแต่มันก็เป็นแผนที่มีการวางกันไว้ตระเตรียมกันไว้อยู่แล้วนะครับว่าอาจถ้าสู้สุคุนะไม่ได้จริงครับก็จะมีการย้ายร่างนะผมไปใช้ร่างของโกโจเอาร่างของโกโจมาต่อสู้กับสุคุนะนั่นเองครับซึ่งล่าสุดเนี่ยตัวยูตะมาอยู่ในร่างโกโจครับทำให้ล่าสุดนี้ตัวยูตะสามารถใช้อาคมไร้ขีดจำกัดร่างของโกโจได้นั่นเองครับเหตุการณ์ล่าสุดนี้เนี่ยยูตะกำลังกาอาณาเขตบวกกับสุคุนะกันแบบตึงๆเลยละครับ เท่ากับว่ายูตะเนี่ย แม่งใช้ได้ทั้งหมด เก้า อาคมเลยเว้ย คือโคตรเยอะนะผม อาคมของตัวเองคืออาคมคัดลอกใช่ไหมอาคมที่สองวาจาคำสาป อาคมที่สามชิคิงามิ อาคมที่สี่ดึงท้องฟ้า อาคมที่ห้าฮาจิ อาคมที่หกบันไดยาโขบ อาคมที่เจ็ดจีเพนเผด็จศึก อาคมที่แปดย้ายสมอง อาคมที่เก้าไร้ขีดจำกัดร่างครับผม เยอะเกินโอ้โคตรโหดโคตรบั๊กของแท้นะผมยูตานะโอ้ทำสิ่งที่แบบเหนือสามัญสำนึกกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาแบบขั้นสุดจริงๆนะสำหรับตัวยูตาครับล่าสุดที่อยู่ในร่างโกโจเนี่ยก็โดนแซวๆนะครับว่าเฮ้ยยูตาเนี่ยแฟนๆต่างตั้งฉายาให้ว่าเป็นโกโจคนต่อไปใช่ไหมโอ้นี่ล่าสุดดีเป็นโกโจคนต่อไปที่แบบของแท้ครับผมคือแม่งเข้าไปอยู่ในร่างโกโจเลย โดนแซวด้วยรูปแบบต่างๆนานาครับผมยูตะไปแฮ็กโกโจยูตะล็อก ไอ ดี โกโจยูตะยูตะกลายเป็นโกโจกันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้นะเออโดนแซวยับเลยทีเดียวเชียวนะและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวในคลิปนี้ครับกับการกล่าวถึงบุคคลที่สามารถใช้ได้หลากหลายอาคมและมีวิธีรูปแบบใดบ้างที่ทำให้คนคนนั้นสามารถใช้ได้หลากหลายอาคมนั่นเองครับขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ดูคลิปนี้เสร็จแล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยนะและนอกจากนี้ครับเพื่อนๆยังสามารถสนับสนุนอุดหนุนเพจเราได้อีกหนึ่งช่องทางในการซื้อหมูเค็มหมูฝอยที่เพจเราขายนั่นเองครับก็ tie-in เองขายเองนักเลงพอครับถุงละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทซื้อสามถุงส่งฟรีไปเลยจ้าอร่อยแท้แน่นอนครับเพราะว่าเราคัดมาให้แล้วนะยังไงก็ฝากอุดหนุนด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคนนะแล้วเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ